คุณผู้ชมดูดิ กันฝน กันแดด กันแก๊สน้ำตา ไม่ได้อยู่ด่านหน้า ให้มันรู้ไปลุกขนาดนี้ใช่ปะ ดูครบสีไหม น้ำเงิน หัวตาขาว ถึงแม้ว่าแม่งจะไม่เห็นก็ตาม เพราะมาโดนอีขนตาสุดยอด เหมยรินดา มันบังไปหมด แล้วเนี่ย ปากเนี่ย แดง เราไม่รักชาติ เราจะเรียกลุคนี้ว่าลุคอะไรใช่ปะเนี่ยไปม็อบแม่งลุคเนี้ยรับรอง หนึ่ง คุณจะได้ทำประโยชน์เพื่อคนอีกหลายล้านคนที่แบบไปอยู่ด่านหน้า เออ แกน้ำตรงแกน้ำตานี้แบบรับรองไม่มีเข้าตา จริง รับรองว่าอีฝ่ายตรงข้ามนี่มันคงแบบ เฮ้ย ตัวอะไรมางง เฮ้ย แต่จุดนี้แล้วแบบ ใช่ปะทำเพื่อชาติอ่ะ who care I don't care จริงๆ บอกเลย บอกตรงนะจุดนี้ ผมมันแจ่มมากอะขนตาคู่นี้รับรอง ไปม็อบ ดิฉันเรียกมันว่าลุคกันฝน กันแดด กันแก๊ส น้ำตา สู้ๆค่ะ คนไทย